เนี่ยกลางทะเล อ่าวอะไรนะ
จับมาทำกินเลย
เอาเยอะเกิด
อ่าวยายเกิดเกาะกูด
หนูแก้วเขียวอ่ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ดูดิ มีคนบอกให้ใช้ตะเกียบด้วยกันแต่ยังไม่ปล่อยตะเกียบ
เมษายนสองห้าหกแปด
มีปลาแก้วเขียวตรงเนี้ย
กินซาซิมิกลางทะเล
เอาทิชชู่ให้พี่หน่อย
อืมอร่อยมากอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะ
จะโดน
อร่อยอะแอดเป็นไง
มันไม่
นี่
มันไม่รู้เลยว่าเป็นปลา
ปลากระพงปลากระพง
ยังยัง
แซลมอนก็แบบเนี้ยแหละ
ได้มีตะเกียบแล้ว เอาเลยนะ เดือนหน้ายังไม่ให้ตะเกียบเลย
ตะเกียบ นี่ปลากระพง
ไม่เอาเอามือ เซลเซล
ลืม เก็บมันไม่ครบ
อ๋อนี่ตะเกียบแบบนี้
มาแล้ว
ข้างหลังนี่ไงเหลืออีกอันนึง
ต้องแกะแล้วมือไปเลยตอน
อืม
ใส่ท้องเลยเหรอ
ปลาหมึกปลาหมึก
วาซาบิอะดิ
เหรอ
ใช่ป่ะ
ปลาหมึกเพิ่งตกได้เมื่อกี้นี้
วาซาบิ พอเพื่อนทำงานเคยกินวาซาบิจนเข้าโรงพยาบาลเลย
เหรอใคร
นะ
ใคร
เพื่อนทำงาน
อ๋อ ทำไมอ่ะ
กินเยอะอะ
วาซาบิใช่ป่ะน้อยต้นอะไรอ่ะ
เออ เข้าโรงพยาบาลเลย
ช็อก
เพราะอะไร
มันเออไม่รู้ขึ้นสมองมัน
มันแพ้มัน
ไม่หายมั้ง
เนี่ย
อืมกินเยอะเกินอ่ะ
ยี่สิบเอ็ด
เอาแค่แสบพอ
เมษายนสองห้าหกแปดพันหลอด้วย พันหลอด้วย
อันนี้คือปลาเนี้ยเหรออ๋อแต่จะทำสุก
เบิร์นแล้วอ่ะ
กลางทะเลเลยนะ ที่เกาะกูดอ่าวยายเกิด
ต้องเอาไปทอด
เรือเต็มเลยเขามาดำน้ำกัน
ไม่ข่าวไม่ข่าว
เรามาเล่น surfboard surfboard นะ
รู้เลย
ซับบอร์ด
surfboard
ไม่รู้ว่าเป็นเนื้อปลาเลยอะ
เหนื่อยขึ้นมานี่โชเฟอร์ก็ทำไว้ให้นี่ กัปตันก็ทำไว้ให้นี่
ไม่รู้เลยนะ
ซาซิมิซาซิมิ อาหลัดเกาะกูด ไป จังหวัดตราด วันที่ยี่สิบเอ็ด เมษายนสองห้าหกแปด ใกล้ๆบ่ายสามโมงครึ่งแล้ว บ่ายโมงบ่ายสามโมงยี่สิบห้า มารอรถ จะไปเที่ยวเกาะอะไรก็ไม่รู้ มันบอกรถออกสามโมงครึ่งเลยเดินมาก่อน <laughs> มายืนรอ อากาศร้อน แต่ลมตึงเลยนะ ตรงนี้ลมตึงเลย
ลมแล้วเย็นด้วยนะไม่ใช่ลมเฉยๆเออ
เนี่ยลมเย็นเลยตรงนี้ เหมือนยืนทางทะเลเลยอะ ลมตึงเลยตรงนี้เนี่ยดูไอ้นี่หมุนเนี่ย เนี่ยดูไอ้นี่หมุนเนี่ยดูขวดหมุนเนี่ย
ริ้วเลยอะ
นี่ซอยอ่าวสลัดสามนี่ดูขวดหมุนเนี่ย นี่ทำให้รู้ว่ามีลมเครื่องวัดลมเนี่ย <laughs> กิโลเมตรที่ศูนย์ รถคันไหนวะ ทรายมันต้องขาวๆอย่างนี้ ทะเลอะ เกาะกูด ซีเคร็ต เกาะกูด มีสระว่ายน้ำ มีชุดว่ายน้ำ
น้ำใส่แจ่วเลยพี่รัน
น้ำใสดิเกาะส่วนตัวขนาดนี้ ซีเคร็ตเกาะกูด บ้านพักเพียบเลย น่าจะหลังเป็นหมื่น ดูทรายขาวจั๊วเลย มารอเรือสปีดโบ๊ทข้ามไปเกาะ แรบ ไปกลับสามร้อยเอง <laughs> ทำไมถูกจัง เที่ยวสามร้อยเปล่า